Dandelion ดอกฟันสิงโต ดอกไม้แห่งความหวัง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ชยาได้นำปอมปอมเมล็ดดอกฟันสิงโตมาฝากเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ make a wish หลับตาอธิษฐานแล้วก็เป่าค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆของชยาบุญรักษาเฮงๆปังๆสมดังปรารถนากันทุกๆคนค่ะ ก่อนที่จะตัดเคลียร์สนามหญ้าชยาก็ได้ทำวิดีโอมาฝากเพื่อนๆค่ะ ยังมีหลงเหลือให้ดูบ้างค่ะ แต่ก็เป็นฤดูปิดท้ายของเขาแล้ว ฝากเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ้านน้อยๆของชยาด้วยนะคะ และชยาก็จะกลับไปเคาะประตูปลูกต้นรักให้เพื่อนๆเช่นกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ และชยาก็จะกลับไปให้กำลังใจเพื่อนๆเช่นกันค่ะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ Dandelion ดอกฟันสิงโต ดอกไม้แห่งความหวัง เมื่อกลีบดอกสีเหลืองร่วงหล่นก็จะเหลือเป็นปอมๆ แล้วก็จะเป็นเมล็ดดอกค่ะเพื่อนๆ ซึ่งน่ารักมากๆ ซึ่งเมล็ดดอกตัวนี้ก็จะแพร่กระจายเมื่อลมพัดพาค่ะ เขาก็จะไปกับสายลม ซึ่งเราก็จะเรียกว่าดอกไม้แห่งความหวัง ซึ่งดูเมล็ดดอกเขาจะสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ สวยงามเป็นเอกลักษณ์ของเขา แล้วก็มีจิตรกรเข้ามาทำเป็นภาพวาดขายในราคาที่สูงๆด้วยค่ะ เต็มสนามหญ้าหน้าบ้านค่ะ เพราะชยายังไม่ให้คุณลุงทิมตัดตั้งแต่ช่วงที่เขาออกดอก เพราะเราอยากจะดูดอกสวยๆของเขา แต่คุณลุงทิมก็บอกว่าก็แค่เขาเป็นดอกหญ้าเอง คนทางตะวันตกเขาจะมองเป็นวัชพืชเป็นแค่ดอกหญ้าค่ะ แต่ถึงจะเป็นดอกหญ้าแต่เขาก็มีคุณค่าในตัวเองค่ะ มีเกสรดอกที่สวยงามให้แมลงต่างๆและรวมทั้งตัวผึ้งได้มาเก็บเกี่ยวน้ำหวานด้วยค่ะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทุกๆชีวิตมีคุณค่ามีความงามในตัวเองทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ชยาชอบเอาปอมๆของเขามาเป่าเล่นค่ะ ซึ่งคนทางตะวันตกก็จะบอกว่าให้หลับตาอธิษฐานแล้วก็เป่าค่ะ และชยาก็ได้ทำตามนั้น หลับตาอธิษฐานให้เพื่อนๆของชยามีความสุข สุขภาพแข็งแรง ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ เฮงๆปังๆ บุญรักษาสมดังปรารถนากันทุกๆคนค่ะ ชยาก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ ฝากกดกระดิ่งติดตามชมคลิปหน้าว่าชยาจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไร กำลังใจให้ชยาด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ชยาต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Thanks to all my friends for visit my channel. I see you next video. Bye bye.